จากการที่ประเทศไทยมีนโยบายที่จะควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ลักษณะนามที่เขาให้ข้อจำกัดของคำว่าโรงเรียนขนาดเล็กคือนักเรียนต่ำกว่า 120 คน โดยส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนในประเทศไทยสังกัดสพฐ 33,000 กว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 15,000 กว่าโรงเรียนคำว่าโรงเรียนขนาดเล็กคือเด็กนักเรียนต่ำกว่า 120 คน หมายความว่าโรงเรียน 15,000 โรงเรียนเนี่ยมีแนวโน้มมีแนวนโยบายที่จะยุบจะควบรวม โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์หลวงปู่ภูพานอุปถัมภ์ก็อยู่ในข่ายนั้นเหมือนกัน จากนโยบายในวันนั้นนะคะทำให้โรงเรียนขนาดเล็กไม่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมทั้งทางด้านงบประมาณ คนวัสดุอุปกรณ์ ปัจจัยทางการบริหารผู้บริหารโรงเรียนไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนงานได้ โรงเรียนก็ค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆ เนื่องจากนโยบายนี้มันทำลายการศึกษาของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง
รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อ
เดี๋ยวนี้กระทรวงศึกษาเหมือนกับไปยืนในกลางสามแยกสี่แยก ไปยืนในสี่แยกไม่รู้กูจะไปแยกไหน โรงเรียนไหนจำนวนเด็กน้อยก็จะย้ายไปจำนวนเด็กมาก คุณออกมาดูพื้นที่ที่มาสัมผัสความเป็นจริงที่ เดี๋ยวนี้คุณเอาส่วนกลางมาวัดส่วนย่อย คุณเอาโรงเรียนเตรียมอุดมอยู่กรุงเทพมาวัดโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์มันคนละเรื่อง มันคนละโครงสร้าง ต่างจังหวัดเขาโครงสร้างไม้ไผ่กูเอาซีแพคมามุงเหรอโครงสร้างไม้ไผ่กูต้องเอาหญ้าคามุง
เราจะทำอย่างไรให้คนที่ มีส่วนในการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยเห็นว่าการพัฒนาการศึกษาโดยเฉพาะกับโรงเรียนขนาดเล็กควรจะพัฒนาอย่างไรเราจะทำให้เห็นเราจะทำให้ดูว่าต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกต้อง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์อยู่ในสภาพที่แย่อาการหนักที่สุดมาเช็คดูเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสกลนครเขต1มี175โรงเรียนเรื่องของคุณภาพการศึกษาโรงเรียนของเราอยู่ลำดับที่174ในปี 2562 ค่ะ เด็กนักเรียนมีฐานะยากจนไปเยี่ยมที่ครอบครัวก็พบว่าเป็นครอบครัวที่ลำบากมากมีสภาพที่เป็นอยู่แร้นแค้นนะคะแล้วก็ไม่มีอาชีพที่เป็นหลักแหล่งจริงจัง โรงเรียนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมคุณครูมีแค่3ท่านอีก2ท่านคือจะเกษียณในปีนั้นตัวนักเรียนผอม
ท่านผอ.สังเกตว่าทำไมเด็กเดินผ่านห้องผอ.บ่อยจังเลย 3:30 4 โมงเดินผ่านทำไม พี่ก็บอกว่าสาเหตุที่ผ่านคือเด็กขออนุญาตไปดื่มน้ำทำไมขออนุญาตดื่มน้ำบ่อยจัง ก็เลยบอกว่าเด็กปวดท้องค่ะทำไมปวดท้องเด็กหิวข้าวค่ะ
รู้สึกว่าเราจะต้องช่วยความเดือดร้อนลูกของเราตรงนี้ก่อนอันดับแรกก็เลยจัดทำโครงการอาหารเช้าอิ่มท้องสมองดี
แม่ไม่ทำกับข้าวไปให้ครับ แม่ไปตั้งแต่ตี 5ครับ ผมมากินข้าวที่โรงเรียนเพราะพ่อแม่ตื่นสายครับ
โดยการคุยกับคณะครูว่าถ้าเราขอรับบริจาคมาตีจำนวนตามรายหัวเด็กเด็กเราเนี่ย49 คน 50 คนเนี่ยเราขอหัวละ10 บาท ก็คิดต่อวันก็คือวันหนึ่ง500 บาททำอาหารเช้าอาหารกลางวันเราได้รับงบประมาณจากภาครัฐอยู่แล้วแต่อาหารเช้าเนี่ยคือเราต้องขอรับบริจาคถ้าครูจะต้องจัดอาหารเช้าให้กับเด็กต่อหัวในราคาหัวละ10 บาทเนี่ยคุณครูทำได้ไหมคุณครูบอกว่าได้
ไหวไหมผอ.หาเงินมาได้ก้อนหนึ่งแต่ครูร่อนต้องซื้ออาหารเช้านะ ไหวไหม <laughs> เพราะว่าครูอีกท่านหนึ่งท่านก็จะเกษียณแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็สุขภาพไม่ค่อยดี ท่านผอ.ไหวไหมคะคุยกันผอ.บอกผอ.ไหวเรื่องเงินไม่ต้องห่วงผอ.ไหวหนูไหวค่ะสู้แต่ท่านผอ.บอกว่าไม่มีค่าน้ำมันให้นะ ได้แค่วันละ500นะ ช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้งบมาอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมรับว่าหนักเราเหมือนกันนะเพราะว่า ด้วยความที่เรามีครูแค่ 3-4 คนเราต้องจ้างพ่อครัววันละ200แล้วตอนเช้านี่คือ200เราจะเหลือแค่300แล้วเด็กทานทั้งโรงเรียนอ่ะ300ก็คิดเองเลยว่าพอไหมไหนจะค่ากงค่าแก๊สค่าเครื่องปรุงค่าน้ำยาคือทุกอย่างตกที่โรงเรียนหมดเลยไหวไหวก็ไหวก็ซื้อบางวันไม่พอก็เราก็ควักเราคิดว่าเขาเป็นลูกเราเราใส่ปลาหมึกให้ลูกเรากินที่บ้านเราใส่แครอทเราใส่เห็ดให้ลูกกินเนี่ยมาโรงเรียนพี่ก็ซื้อแบบนั้น
ในวันที่เปิดเทอมมา ปีการศึกษา 2562 วันแรกเราจัดอาหารเช้าให้ลูกนักเรียน เขาได้ทานข้าวในสัปดาห์แรกที่เขาได้กินข้าวเช้า แววตารอยยิ้มความสุขที่เราพบค่ะมันโอ้โหมันยิ่งใหญ่มาก
เวลาที่เราเปิดฝาหม้อข้าวเนี่ยแล้วกลิ่นอาหารมันออกอ่ะจะต้องเห็นแววตาเด็กๆตอนนั้นนะที่เข้าแถวเรียงกันแล้วแบบชะโงกหน้าดูว่า วันนี้เมนูอะไรเขาจะได้ทานอะไร
เขาจะให้เรียนให้อิ่มท้องตอนเช้า และ ให้เรียนอย่างเต็มที่
ข้าวเช้ามันสำคัญไหม
สำคัญครับ
สินค้ามันแพงมันไม่เพียงพอพืชผักแต่ละฤดูราคาก็แตกต่างกันและที่สำคัญปนเปื้อนสารพิษ พื้นที่ของเราก็มีสนามฟุตบอลประมาณ3ไร่เราก็เลยเอาสนามฟุตบอลที่แห้งแล้งด้วยหินภูเขามากลายเป็นสวนเกษตรผสมผสาน
แต่ว่าสนามคือแดงเพราะว่าอากาศแดด หญ้าตายไปหมดมันเป็นดินที่เหมือนจะปลูกอะไรไม่ขึ้นนะคะดินแดงเป็นก้อนหินซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นครูช่วยกันขุดหลุมช่วยกันปลูก แต่เราก็พยายามที่จะพัฒนามันเพื่อที่จะ ให้มันยั่งยืน
เหนื่อยเพื่อเด็กนักเรียนเราไม่ใช่ว่าเหนื่อยเพื่อใครเพื่อโรงเรียนของเราเพื่อทุกคนของเราแต่เราพอได้ทำได้เห็นผลที่ท่านทำนี้มันงอกเงยขึ้นมาเนาะโอเคก็ไม่คิดเสียดายว่าอย่างน้อยก็ทำตรงนี้ มันก็มีผลผลิต ป้อนเป็นอาหารกลางวันอาหารเช้า
ผลผลิตที่ได้เราก็จะพานักเรียนไปถวายมอบให้หลวงปู่ภูพานของเรา 2ก็เอาไว้ให้อาหารเช้าโรงเรียนแล้วก็ อาหารเที่ยงของโรงเรียน 3ก็จะจำหน่ายแล้วก็แบ่งแจกจ่ายผู้ปกครองที่อยู่ในหมู่บ้าน
ก็ได้เอาไปปลูกผักด้วยครับ คุณครูก็สอนเรื่องดินว่า ถ้าเกิดเอาไปปลูกดินนี้มันจะเป็นยังไง มันได้ออกกำลังกายแล้วก็สนุกด้วยครับ
จริงๆอ่ะเห็นผลตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะปีแรกที่เริ่มทำเลยตั้งแต่เริ่มปลูกกล้วยแรกๆเลยค่ะก็คือทุกอย่างมันก็เริ่มแบบ ถึงขวบปีเนี่ยก็คือทุกอย่างมันเริ่มดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นดูไม่แห้งแล้งเหมือนก่อนหน้านี้
ในปีการศึกษา 2562 คะแนนสอบ O-NET เราได้ลำดับสุดท้ายของเขตนะคะ แต่ในปีการศึกษา 2563 หลังจากเราทำโครงการอาหารเช้าอิ่มท้องสมองดี แล้วก็โครงการเกษตรในโรงเรียนทำให้การสอบ O-NET ของเราได้อันดับที่ 1 ของเขต คะแนนสูงเป็นอันดับ 1 แล้วปีถัดมาก็สูงต่อเนื่องเป็นอันดับที่ 1 อีกนะคะ เราก็เลยมีมุมมองว่า อะไรเหมาะกับที่นี่ อย่างที่นี่เนี่ยคือเด็กเราเป็นเด็กยากจน เราก็เลยได้จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ด้วยบุคลากรเราน้อย เราไม่ต้องไปสอนเขาให้ลงลึกในเรื่องวิชาการ ในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ต้อง แต่สอนให้เขาแก้ปัญหาชีวิตได้ 8 กลุ่มสาระวิชาหลักที่เด็กจะต้องเรียนรู้ในห้องเรียน เรามูฟออกไปเรียนกลางสวนเกษตร เด็กได้สัมผัสของจริง เด็กได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ความทรงจำที่องค์ความรู้ที่ได้รับจึงยาวนานต่อเนื่อง ความสนุกที่เกิดจากการเรียนที่ได้สัมผัสสถานการณ์จริง
ผลสัมฤทธิ์มันเพิ่มขึ้นถือว่ามันมีการพัฒนา เราก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆ บูรณาการเข้าหากันหมดเลย อังกฤษให้คำศัพท์ วิทยาศาสตร์ให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืช คณิตศาสตร์ชั่งกิโลบวกลบคูณเลข ในการที่ไปขาย ทำบัญชีการงาน การงานมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไร ภาษาไทยเขียนชื่อเครื่องมือ ศิลปะวาดส่วนต่างๆของพืชอย่างเงี้ยมันก็จะบูรณาการกันไปโดยปริยาย แล้วเด็กมันเกิดจาก learning by doing คือ เรียนด้วยการลงมือทำ ทำบ่อยๆ ทำตลอดย้ำๆ มันก็เลยเป็นโดยธรรมชาติ
กลไกสำคัญคือผู้บริหาร จะต้องเป็นผู้นำทางความคิดขององค์กรได้ เป้าหมายขององค์กรจะต้องชัด การบริหารทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัจจัยทางการบริหารแค่ 4 อย่าง ก็คือคน เงินงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็การบริหารจัดการ โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมันขาดงบประมาณ เราก็ระดมทรัพยากรหางบประมาณ จากทั้งบุคคลที่มีศักยภาพ ภาครัฐ ภาคเอกชน ได้เงินซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ เอาไปจ้างครูอัตราจ้างเข้ามาเพิ่ม
สื่อการเรียนการสอนก็ต้องดูด้วยว่าความเหมาะสมกับเด็กแต่ละวัยมันไม่เหมือนกัน เด็กป.1 อ่ะก็อย่างที่บอกก็คือไม่ต่างจากอนุบาล ยังชอบเพลงยังชอบนิทานยังชอบ สื่อที่น่ารักน่ารักอยู่ก็จะดึงดูดความสนใจเขาได้เวลาเราผลิตสื่อ เราก็ต้องผลิตไปตามวัยของเด็กด้วยเขาถึงจะสนใจ
ค่ะมีบริจาคบ้างเราซื้อบ้าง เพื่อที่อยากให้เด็กมีพัฒนาการคือเด็กทุกคนมาโรงเรียนมาห้องอนุบาลต้องมีความสุขต้องสนุกสนาน ไม่ให้เด็กซีเรียสไม่ให้เด็กเครียด
ผอ.เนี่ยเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้แสดงศักยภาพที่เรามี ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่เขาไม่เปิดโอกาสให้เรา ชีวิตเราแต่ละวันไม่ต้องทำอะไรหรอก ตื่นเช้ามาอาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียน ถึงเวลากลับบ้าน แค่นั้น แต่ท่านสนับสนุน
ถ้าในเรื่องการหน้าที่การสอนนะคุณครูเขาสอนเก่งอยู่แล้วผอ.คอยเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดทำให้คุณครูเนี่ยเขามั่นใจ การที่โรงเรียนเราจะพัฒนาเนี่ยโรงเรียนอย่าออกห่างจากวัด ถ้าการที่เราได้ทำกิจกรรมควบคู่กันไปเนี่ยคุณครูเองเด็กๆเองก็ได้นอกจากความใกล้ชิดในชุมชนแล้ว ก็ส่งผลให้เด็กมีวินัย มีความอ่อนโยน มีศีลธรรมเพิ่มมากขึ้น น่ารักมากขึ้นค่ะ
ปู่ย่าตายายเขาจะพาไปวัดประจำ พอเราพาไปวัดให้เข้าแถวขึ้นไปนั่งปุ๊บก็นั่งเรียบร้อยดีเด็กจะได้สำรวมจะได้มีความมีระเบียบวินัยฝึกตั้งแต่อนุบาลนี่แหละจะดีที่สุด
คุณครูมองว่าการใช้ชีวิตโดยมีคุณธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัยแล้วก็รู้กฎกติกาในสังคมเนี่ยเวลาที่เขาออกไปอยู่สังคมข้างนอกที่ใหญ่กว่านี้เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสันติแล้วก็มีความสุขไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนส่วนรวมนี่คือสิ่งสำคัญที่เขาจะทำให้เขามีความสุขอยู่ในสังคมได้ต่อไป
โรงเรียนของเราได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณรางวัลค่าของแผ่นดิน ประเภทพัฒนาการศึกษานะคะ หน่วยงานที่พัฒนาด้านการศึกษา แล้วก็ ล่าสุดก็คือโรงเรียนของเราได้ผ่านการประเมินภายนอกจากสมศ.นะคะ ไม่กี่โรงเรียนในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจากสมศ.ว่าได้มาตรฐานระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐานทั้งประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ และที่สำคัญเมื่อวันที่ 6 พฤษภาที่ผ่านมาทางโรงเรียนนะคะ โดยผอ.และก็ตัวแทนนักเรียนได้เข้าเฝ้ากับบังคมทูลถวายรายงาน ผลสำเร็จนี้ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ท่านทรงรับสั่งว่าทำได้ดีมากแล้วก็ให้ทำต่อไป
ด้านการส่งเสริมพัฒนาการศึกษาประเภทหน่วยงาน ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวน1หน่วยงานได้แก่ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์
อย่างเงี้ยก็คือภูมิใจอ่ะภูมิใจมากดีใจมากจนคิดว่าโอเคในที่สุดผอ.ก็พิสูจน์ให้ คุณครูเห็น ว่าผอ.พูดจริงทำจริงไม่ได้มาแค่อยู่เพื่อที่จะรอเกษียณอยู่เพื่อที่จะไปโรงเรียนใหญ่ ครูก็ภูมิใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่ออย่างว่าเนาะถ้าเราทำจริงโดยไม่หวังผลอะไรแล้วสิ่งต่างๆมันก็เข้ามาเอง ทุกอย่างคือหน้าที่ก็คือทำตามหน้าที่และด้วยความเต็มใจ
รู้สึกว่าผู้ปกครองส่วนหนึ่งก็มีความภูมิใจอยู่นะ ความคิดของผอ.เหมือนจะตรงกัน เหมือนจุดประสงค์ของเขาต้องการโรงเรียนเป็นอย่างนี้หรือเปล่า และผอ.มาพัฒนาให้เป็นอย่างนี้ เขาก็ภูมิใจมากค่ะ
คุณครูจะมีการเอาใจใส่ดูแล คุณครูเป็นปัจจัยหลัก ที่ให้นักเรียน ได้เรียนดี
ก็ภูมิใจนะที่โรงเรียนได้มาถึงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจาก คณะครูนักเรียนช่วยๆกัน แล้วก็ ท่านผอ.โรงเรียน
เราภูมิใจแบบในจุดนี้ไง จุดที่ว่าที่เขาชมเราว่าเราดูแลลูกเขาดีแบบนี้นะ
ขนาดเราโรงเรียนเล็กขนาดเนี้ยยังมีศักยภาพ ผมคิดว่าถ้าจะทำผมว่าทำได้ ขอแค่ช่วยกัน
คือเขาไม่สามารถที่จะแบบ ย้ายไปที่นู่น แต่ไม่มีอาหารเช้าไม่มีอะไร มันก็คงจะไม่สุขสบายเท่าที่นี่
ภูมิใจที่โรงเรียนนี้ประสบความสำเร็จในระดับดีเยี่ยมเลยนะคะ
ผอ.น่ารัก คุณครูน่ารัก ทุกคนน่ารักหมด เราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุข ที่จะอยู่ที่นี่
ผูกพันนะที่เนี่ย เหมือนบ้านอีกหลังนึง
โรงเรียนขนาดเล็กแบบเรามีอยู่ 15,000 กว่าโรงเรียน แต่ ยังถูกนโยบายที่จะควบรวมพยายามจะฟีดแช่แข็งให้เป็นโรงเรียนที่อ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะทำโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ให้เข้มแข็งและมีคุณภาพเพื่อเป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนเหล่านั้น เพื่อที่ให้เปลี่ยนแปลง วิสัยทัศน์หรือว่าเปลี่ยนแปลงแนวคิดของผู้ที่มีอำนาจในระดับนโยบายให้เห็นภาพต่อไป นั้นเราเนี่ยกำลังทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ผลลัพธ์ไม่ใช่เด็ก 49 คนของโรงเรียนเรา แต่ผลลัพธ์คือเด็กในโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศ
Good morning. My name is Pachara Sangsuk. Grade 5 number 2. My school โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์วิทย์หลวงปู่ผู้พานุปถัมภ์
บางทีแม่ก็ให้20แม่บอกว่าคืนแม่ด้วย5 บาท
คืนไหม
คืนครับ
คนที่อยู่ในเสื้อนั่นใครอ่ะ
พี่ลี่ครับ
เขาคือใคร
พี่ลี่เนตรวัฒนาครับ เป็นนักร้องกับ คาราบาวครับ เขามาช่วย ทำอาหารเช้าครับ
โอ้พอผู้หญิงเรียนเพิ่นเขาเห็นว่าจู้จี้จุกจิกบ่นจังนี่นี่นี่ <laughs> ยานเป็นจังซั่นพอมาปุ๊บมันไม่ใช่ดังที่เราคิดแบบนี้นะ มันบ่แม่นแบบนั้น
เกิดมีคนมายุ่งโรงเรียนเราทำไงอ่ะ
โอ้ผมไม่ยอมครับ แจ้งตำรวจครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
เล่นน้ำครับ
ไม่ใช่รดผักเหรอเล่นน้ำเหรอลูก
ครับ